ผมนายกฤษฎาวิช กล้วยไม้มาจากชั้นม หกทับหนึ่งเลขที่หนึ่งวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่งเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ สี่สิบสาม นะครับ จากการสำรวจน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มหนึ่งจำนวนสี่คน มีสองคนน้ำหนักเท่ากันและหนักน้อยกว่าอีกสองคนที่เหลือถ้าฐานนิยมมัธยฐานและพิสัยของน้ำหนักของนักเรียนสี่คนนี้คือ สี่สิบห้า สี่สิบหก และหก กิโลกรัมตามลำดับ และความแปรปรวนของน้ำหนักนักเรียนสี่คนนี้เท่ากับเท่าใด ก่อนอื่นนะครับเราจะให้จำนวนนักเรียนสี่คนแทนเป็นวงกลมสี่วงนะครับ พอแทนวงกลมสี่วงเสร็จแล้วเราก็จะมาหา เอาขออภัยนะครับเราก็จะมาดูฐานนิยม ฐานนิยมของมันคือ สี่สิบห้าใช่ไหมครับแปลว่าในวงกลมทั้งสี่วงนี้จะมีสี่สิบห้าอยู่ อย่างน้อยอยู่สองวงครับสองวงกลมครับ เสร็จแล้วเราจะมาหาตำแหน่งเม็ดกันหาตำแหน่งเม็ด โดยสูตรตำแหน่งเม็ดคือ ตำแหน่งเม็ดเท่ากับ n บวกหนึ่ง หารสอง เท่ากับ สี่สิบไม่ขอโทษอภัยครับ n คือจำนวนทั้งหมดก็คือสี่บวกหนึ่งหารสองเท่ากับห้าส่วนสองหรือเท่ากับ สองจุดห้า นั่นเองเสร็จแล้วเราจะมาค่าเม็ดกันนะครับค่าเม็ด ค่าเม็ดจะเท่ากับ มาดูก่อนนะครับว่าตำแหน่งเม็ดมันอยู่ตรงที่เท่าไหร่ตำแหน่งเม็ดคือ สองจุดห้า แปลว่าตำแหน่งเม็ดก็จะอยู่ที่ระหว่างตำแหน่งที่สอง กับตำแหน่งที่สามนั่นเองครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะมาแทนค่าเม็ดก็จะอยู่ที่ตำแหน่งที่สองบวกตำแหน่งที่สาม หาร สอง เม็ด ค่าเม็ดของเราก็จะได้จากที่เราที่โจทย์กำหนดมาให้ขอโทษครับมันจะอยู่ที่สี่สิบหกนั่นเองครับเสร็จแล้วตำแหน่งที่สองของเราคือเท่ากับสี่สิบห้าเราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะครับ พอแทนค่าเสร็จนะครับเราก็จะย้ายข้างสมการเลยนะครับสองก็ย้ายขึ้นขึ้นไปคูณสี่สิบห้าย้ายไปลบ มันก็จะได้ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แก้สมการออกมาให้มันจบเลยนะครับสอง หก สิบสอง สอง สี่ แปดเป็นเก้าสิบสองลบสี่สิบห้า ก็จะได้เป็น สี่สิบห้าตำแหน่งที่สาม เท่ากับสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับขออภัยเมื่อกี้ตอบผิดนิดหนึ่งครับ อ่าสี่สิบเจ็ดเราก็จะเขียนลงไปเลยครับตำแหน่งที่สามคือสี่สิบเจ็ดเราก็จะมาหาตำแหน่งที่สี่ หาตำแหน่งที่สี่ โดยใช้พิสัยนะครับพิสัยจะเท่ากับ มากลบน้อย พิสัยเรารู้แล้วครับพิสัยคือเท่ากับหกส่วนน้อยเรารู้แล้วคือสี่สิบห้านั่นเองครับเราเลยแทนค่าลงไปได้เลย เพื่อหาค่าที่มากที่สุด ค่าที่มากที่สุดก็คือตำแหน่งที่สี่นั่นเองครับ น้อยคือสี่สิบห้า และสี่สิบห้าไปบวก มาก ก็คือห้าสิบเอ็ดครับ เราจะเขียนมากที่เท่ากับห้าสิบเอ็ดอยู่ในตำแหน่งที่สี่นะครับ เสร็จแล้ว เราจะมาหาค่าเฉลี่ยกันนะครับ หาค่าเฉลี่ย x bar ก็ x bar หรือไม่ก็มิวก็ได้ครับ เพราะว่าค่าสองค่านี้หาเหมือนกัน x bar เท่ากับ sigma xi i เท่ากับหนึ่ง n เล็กถึง n เล็ก sigma xi คือ เอาจำนวน ทั้งหมดของอันนี้มาบวกกันครับ ส่วน n เล็กคือจำนวนทั้งหมดของจำนวนที่เราเอามาบวกกันคือหนึ่ง สอง สาม สี่ คือคำตอบคือ n เล็กคือสี่ครับ พอแทนค่าลงไปก็จะได้อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับก็มาบวกกันจะได้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วน สี่นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วคำตอบที่ได้ของค่าเฉลี่ยจะเป็น สี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้หาความแปรปรวนของน้ำหนักนักเรียนสี่คนนี้เท่ากับเท่าใด เราจะใช้สูตรนี้นะครับ หาความแปรปรวน สูตรจะเป็น โรกำลังสองเท่ากับซิกมา i เท่ากับหนึ่ง n คูณ xi ลบมิวกำลังสอง ส่วน n ใหญ่ อันนี้นะครับ โลกำลังสองคือความแปรปรวน ความแปรปรวนเขาให้หานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะตรง ที่ผมบอกว่า โลกำลังสองคือความแปรปรวน เสร็จแล้วไอ้พวกซิกมา คูณ ซิกมา xi ลบมิวกันทั้งหมดกำลังสองนี้ครับ จะหาได้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนออกมาให้ดู ก็จะเป็นการนำเอาจำนวน ของ สี่สิบห้า ลบกับ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ เสร็จแล้วก็เอา สี่สิบห้า ลบ สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิม ยกกำลังสอง สี่สิบเจ็ด ลบ สี่สิบเจ็ด กำลังสอง เสร็จแล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ลบ สี่สิบเจ็ด กำลังสองครับ เดี๋ยวเราผมจะเขียนออกมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็น สี่สิบห้า ลบ สี่สิบห้า กำลังสอง บวกกับ สี่สิบห้า ลบ สี่สิบห้า กำลังสอง ขออภัยนะครับ เขียนผิดไปนิดหน่อย ก็จะเป็นเอา สี่สิบห้า สี่สิบห้า มาลบกับ สี่สิบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสองบวกสี่สิบห้าลบสี่สิบเจ็ดทั้งหมดกำลังสองบวกกับ สี่สิบเจ็ด ลบ สี่สิบเจ็ด กำลังสองบวกกับ ห้าสิบเอ็ด ลบสี่สิบเจ็ดกำลังสองส่วนด้วยจำนวนทั้งหมดจำนวนทั้งหมดคือสี่นั่นเองครับเสร็จแล้วเราก็จะแก้สมการออกมานะครับสี่สิบห้าลบเจ็ดจะได้ลบสองกำลังสองบวก สี่สิบห้าลบสี่สิบเจ็ดก็ได้ลบสองกำลังสองเหมือนเดิมและสี่สิบเจ็ดลบสี่สิบเจ็ดก็จะเป็นศูนย์กำลังสอง บวกห้าเอ็ดลบสี่เจ็ดจะได้เป็นสี่กำลังสองนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็จะส่วนด้วยสี่ เสร็จแล้วก็จะหาเลขยกกำลังแต่ละตัวออกมานะครับจะเป็นสี่บวก สี่บวกศูนย์บวกสิบหก ส่วน สี่ จะเท่ากับแปดบวกสิบหกใช่ไหมครับจะเป็นยี่สิบสี่ส่วนสี่ จะเท่ากับหก สรุปได้แล้วครับว่า ความแปรปรวน ของน้ำหนักของน้ำหนัก นอนอคือน้ำหนักนะครับ ของนักเรียนสี่คนนี้ สี่คนนี้ มีค่าเท่ากับ หก กิโลกรัม นั่นเอง ก็ตามนี้เลยนะครับ